แถวของโอ้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นว่าลำพูนวอริเออร์นะครับบุกเอาชนะเมืองเลยยูไนเต็ดไปได้
ลำพูนวอริเออร์บุกเอาชนะเมืองเลยยูไนเต็ดไปได้ 2-1ครับ
2-1นะครับ
โอ้เอาละฮะอย่าเพิ่งไปไหนฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับแบบเดียวทางไปเลยครับคู่นั้นยังไม่จบครับ โอ้คู่นั้นจบแล้วครับโอ้โหอุดรยูไนเต็ดครับ
สงสัย
เสมอกับ
คู่หนึ่งเลยครับ หลังจากจบนัดนี้นะครับลำพูนวอริเออร์ก็จะกลับไปเฝ้าบ้านนะครับเจอกับอุดรยูไนเต็ด
เดี๋ยวนะฮะเอายังฮะเดี๋ยวแป๊บนึงเรื่องผมเน็ตช้าครับ แต่ข้างในสนามนี่
จบนัดที่4นะครับลำพูนวอริเออร์นี่ก็
ข้างในสนามดีใจไปแล้วครับแต่
เก็บชัยไปได้ 4นัดเลยนะครับก็
ผู้ตัดสินยังไม่ได้เป่านกหวีดจบครับคู่ของ
ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของรอบ
อุดรยูไนเต็ดครับเดี๋ยวฮะ
แชมเปี้ยนลีกนะครับ
ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศ สดๆไปก่อนครับ
ส่วนทาง
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับคู่อุดรยูไนเต็ดกับ
แล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับ
ปลวกแดงยูไนเต็ดครับแน่นอนครับวันนี้ฮะ
ยูไนเต็ดก็ยังอยู่ในที่3ต่อไปนะครับ
โอ้โหลำพูนวอริเออร์ครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก
ในขณะลำพูนวอริเออร์
2 อย่างเป็นทางการแล้วครับตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ขึ้นสู่ที่2 แล้วนะครับ
โอ้โห เอาละครับผลบอลเป็นใจหมดแล้วครับน่าไม่ต้องลุ้นนัดหน้าแล้วครับ
หลังจากจบนัดที่ 4นะครับ
ตอนนี้ไปเตรียมตัวทำสนามได้เลยครับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ที2อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ ซูมเข้าไปอีกซูมอีก
โลโก้ถุงปอสุวินัย
ผมจะตัดตัวไฮไลท์ฮะมาดูบรรยากาศสดๆกันก่อนครับ เนี่ยฮะโยนบอสตาเลยครับโอ้โห ประธานสโมสรของ ลำพูนครับ
ถุงปอสุวินัย
บรรยากาศชื่นมื่นโอ้โหและโค้ชปอนโดนด้วยครับจงสถิตวุฒิช่วยฮะ
ผู้ร่วมสนับสนุน
นี่ อะไรแกก็เหลือน้อยแล้วนะอย่าให้แกล่วงลงมานะครับ ก็บรรยากาศ ฉลองเลื่อนชั้นแล้วครับชื่นมื่นกันไปครับ
สิทธิบุตรร้าน
โอ้โห
ที่สอง
มีความสุขกันแล้วครับ
ร้อย
โอ้โห
ร้านนาโนและทำการซุปเปอร์สโตร์บริษัทปอสุ
โอ้เอาละฮะเดี๋ยวได้กลับไปฉลอง กันที่บ้านของเราครับ
ออโต้